มาแล้ว น้ำบ่เดียวพวก
อร่อยไหมจ๊ะ อันนี้ช่องของตาเล่นะคะ ตาเล่ใจเกินแสน
เอาอะไร
ฮะ อะไรอ่ะลูก เอาไปเช็ดกระดาษแล้วกระดาษเช็ดแล้วลูกเร็วไหนยายเช็ดให้มา อุ๊บเออ นี่ไง อ๋อ ลิปสติกอ่ะ มือโดนอ่ะ ลิปสติกลูกนี่กระดาษเนี่ย นี่ผ้าขี้ริ้วเช็ดได้เนี่ย ผ้าขี้ริ้วยาย
แบบแบบ
ของเล่น มาเขาห่มเขาห่มลูก มันแดด อันนี้นี่
ตอนนี้ปลูกไว้
ยืม
ป้าจะฟังไว้พุ่น
เอาหนูนี่แตงโมอยู่นี่ลูก พี่วิชลาสวัสดีค่ะ กินข้าวตาเล่กินข้าวกับยัง
ว่าจะอันนั้นใส่ยักษ์เหนียวเขา มาถูกลงถูกลงถูกลง
เอาน้ำปลาไหมเอาน้ำปลาไหม
บ่ถูกลงถูกลงเลย
อันนี้ลูกอ่ะ หนูหนูนี่แตงโมค่ะเอาน้องพลอย น้องเพชร น้องเพชรแตงโมลูกมา น้องเพชรกินแตงโมเก่ง น้องเพชรชอบกินเหมือนพ่อ น้องเพชรชอบกินแตงโมเหมือนพ่อ น้องพลอยชอบกินไหมคะ ของพ่อบอย พ่อบอยอร่อยไหมคะ ไหนยายดูชิมดูสิ อื
เออ
ม อร่อย ยกโป้ ค่ะ โอ้โห ยกโป้สองคนเลยวนวน ค่ะ
เอาหมอไว้เสร็จแล้ว
ให้ให้มาบ้านมันกอดเงินบ้าง
นั่นในหม้อไหม
อืม ของยายแตนมาหันมันอ่านคอมเมนต์บ่ได้ ลองของตาเล่ดูสิ
มันบ่เห็นไงอ่ะเห็นคอปเตอร์ ใครจะกินไข่ไหม
ฮะ
คอปเตอร์มันตกมือไหนไหม
บ่แล้วนั่นเรียนอยู่หันไปยังไง
อยู่ข้างใน
ในบ้าน แต่ว่าเห็นอยู่ข้างในบ้าน
อันอันน้ำกดเหยียบกันสิ
เพราะว่าไปตลาดแรงอย่างเงี้ยเพราะแต่ว่าลืมหมดกระเป๋าเงินผมไป
สีม่วงกันสิ อยู่ในบ้านแอล โต๊ะอันนั้นน่ะ
สวัสดีทุกท่านค่ะ คุณชนันทิดา คุณประภาพร คนสวยมาแล้ว คนนี้บอกค่ะสวย คนสวยมาแล้ว
สวยหมด สวยไปหมด สวยไปหมด สวัสดีค่ะ
โอ้ใส่หมวกให้หนูหน่อยแม่ อืมแม่ เออใส่หมวกให้หนูหน่อย เอาเขาในบ้านก็ได้ตัวกระเป๋าซุ้มนี่แม่
ว่าก็กินอยู่ไม่ได้อยากอะไรเขาเลย
เขาไว้ตั้งไว้บันไดอะแม่
เอ้พวกตอดไข่เตะ
แตงโมหวานหวาน
เอาไปยิ้มเตะโอ้ยขอตอดด้วยเดียว
อืม อืม บันไดค่ะเขาจะไปค้นน้องควาย
อะไรคะ ย่าย่าไม่รู้เลยนะ
พีเตอร์ไม่เห็นยายนางเอาให้หน่อย ภาษาอังกฤษน่ะ
ภาษาอังกฤษที่กดได้ค่ะ
เออแต่กันกินของหวานใครอยู่ลงไหม
บ่ได้หนาว ไปซื้อมาไหมไปตลาดมาเพิ่นไปเลือกเอาชุดนี่มาให้น้องชุดหนึ่งเอาก็เลือกชุดพยาบาลชุดหนึ่งแล้วก็ชุดว่ายน้ำชุดหนึ่ง ให้ว่าบ่ยอมออกจากร้านเลย บัดนี้ย้ายไปตลาด <laughs> ย้ายจังลืมกระเป๋า แม่นแม่แอนเป็นผู้จ่ายให้ <laughs> ไปฮอดตลาดย่างดี
วัวไม่ใช่วัว วัว
ขอบคุณค่ะ
วัวไม่ใช่วัว
คุณ อะไรนัดดา
เออเขาที่ทำงานเขาใส่ตะกร้า
คุณพารัตดาหรือว่าอะไรนะมันอ่านถือบ่ สวัสดีคุณตาเล่เพิ่นว่าคุณยายแตนเต้าแฝดด้วยจ้าสวัสดีค่ะ คุณณัฐการ คุณสุทธินี
วักหลวง
รอยใสคิดถึงจังเลยค่ะเต้า แชร์ให้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคุณศรีมาศ คุณยัน วงดีสวัสดีค่ะ
ไม่ใส่แล้ว
น้องไปกทมวันไหนคะประมาณยี่สิบสองยี่สิบสามนี่แหละค่ะ
ตัวอ้วน
น่าจะไปก่อนแม่
เอา แย่ทำไมล่ะ
ยาก้อยสวัสดีค่ะกำลังรับชม คุณนันทิการนันทิกาหรือนันทิกาในการนี่แหละ ล้มล้มพี่น้องเบิ้งพุ่นน่ะล้ม พุ่นน่ะพุ่นน่ะล้มบักแห้งเลยมือนี่ มือแรงหนาวแท้เลย
แม่แจม
จ๋า
พี่โดไม่ให้เล่นหนูของหนูเลย
เอาพี่โต้ทำไมไม่ให้เล่นของหนูหน่อย ให้ให้น้องเล่นด้วยได้ไหมคะ อ๋อให้ให้กดอยู่ค่ะ
กดด้วยกันเร็ว
หนูจะเอาชุดออกเหรอลูก อ่าหนูชุดออกอ่าแม่ตาลเอาไปเอาชุดออกให้น้องหน่อยเดี๋ยวซักก่อนนะค่อยใส่นะลูกแต่ยายยังไม่ได้ซัก
ๆเอาอันนี้เขาอยู่ใส่นี่จะใส่สูทให้น้องพลอย
ชุด เอาชุดน้องไปไหนอ่ะยายนางเอาชุดน้องไปไหนโอ้นนนนร่างวางอยู่นน
หน่อย
ไปใส่สูทไปลูกไป
อย่าทำพี่นะลูก พี่โอโต้น่ารักนะพี่โอโต้ไม่เคยทำน้องเลยนะ ครับสวัสดีค่ะ คุณมนฤดี ฝากหอมฝากหอมงัวหน่อยจากบาทในยายแตน <laughs> งัวหน่อย เปลี่ยนชุดออกแล้วสีสักให้เพิ่นก่อน เต้าฝาดมาแล้วเต้าแฝดมาแล้วโอ้ใส่สุดหมอคือค่ะ บัดนี้ไปคุ้มให้ข่อยปวดท้องอยู่ในหอนร้านเพิ่นให้ว่าหัวอะไรน้องพลอยเป็นตัวตลกมื้อนี้ให้ว่าได้หัว
ท่านเป็นหมอ
แม่ค้าก็ได้หัว
ท่านเป็นหมอ
อืม
ก่อนเขาสิเปลี่ยนชุดให้เขาว่าใส่ทับหนูบ่
<laughs> อุบลก็ลมอ๋อ ยังมาคือสิแม่นหนาวแล้วล่ะบัดนี้ฝนคือสิเมิดแล้วล่ะเบิ่งทรง ยายนางเป็นพี่สาวยายแตนใช่ไหม หนาวแล้วไม่ดูแลสุขภาพจ้า ยายนางนี่เป็นเพื่อนยายแตนค่ะเนี่ย
เพื่อนจ้า
อืม เป็นเพื่อนกันค่ะ
เพื่อนรักจ้า
เพิ่งมาเจอเจอไลฟ์สดจ้าอ๋อเออเพื่อนรักค่ะ <laughs> เพื่อนรักค่ะวันน่าลูกคอยว่า เฮ้ยจากไร
แปลรวด
โอ้ยโอ้เยี่ยม <laughs> ขอบคุณค่ะตัวลูกขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณแม่ตันก่อนลูกพี่พลอยพี่พลอยพี่พลอย พี่พลอยขอบคุณแม่ตันก่อนขอบคุณค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเถอะฮ่าเถอะฮ่าเถอะไอเพลงฮ่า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  ฮ่าฮ่าเถอะให้เบิ่งหน่อยพี่ยัง
พี่พี่พลอยใส่กางเกงไหมนั่นมีกางเกงใส่ไหม กางเกงอยู่ในกระเป๋าเนี่ยลูก
อาจารย์เอาออกให้หนูหน่อยมันใส่ไม่ได้อ่ะ
เออเออใส่กางเกงใส่ไหมล่ะ
เอาออกให้หนูหน่อย
อะไรนะลูก
เอาออกให้หนูหน่อย
เอาออกให้หนูหน่อย ออกยังไงนะลูก
ออกที่จุดเขียว
โอ้ย ยายนางจ๋าเอาลูกโป่งออกให้หน่อย
อ๋อจะเอาออกจากไม้เหรอคะ
เอาออกจากไม้ไม่มัน
ค่ะค่ะไป
อุดรก็ลมอ๋อลมหนาวพัดมาแล้วจ้า ทุกภาคทุกส่วนแสดงว่าลมล้มเข่าลมข่อยพี่น้อง
ระวังจะแตกนะ อุ้ย ไม่แตกเลย
ลมเหนือลง ไกลทำนองไกลออกพรรษาออกแล้วแล้ว
ออกแล้ว แม่ ตัวเนี้ย เอ้ยหน่อย นี่ไหม
มันจะกินได้ว่าอยู่หน้าบ้านมองมันสิ ไก่โพดจ้ะ
นี่แม่ใกล้ๆเขาหน่อย
อืมเอาไปแวะ เอาฮะ
เอาเนี่ยให้ป่า
มันเปิด
กินแต่ป่าซุมือคือคนนี่ล่ะ
เปิดต้มปลา
แล้วย้ายกับจมที่แกนไอ้เขากินดูละ
เออ มันก็ต้มปลาแล้วแต่ว่าอยาก
ถ้ามันตำกิโลแม่ป่ามึงพูดแล้วไอ้กินไป
ปิ้งครับ
ว่ากินไก่เมื่อคืนมาแซ่บหลาย
ปิ้งก็ตำหุ้งก็แซ่บเนี่ย
ไก่ไก่ย่างไก่อย่างไก่ตุน
ไก่ตุ๋น
ไก่ไต่น้ำ
เออได้ไปกินเมื่อคืนเลย
เอาเดี๋ยว
เค้กอะไรกินเยี่ยมเลยล่ะ
แล้วต้นไม้
ปิ้งโกปิ้งไม่ต้องหัวเก็บก็ต้องหัวหนัก
ถั่วตัวไหน
อบยาทำให้นุ่มมันแซ่บเดียว
ไปเอาหยังก็ว่าเถอะ
อือฮึ
ยายแตนไปเอาหยัง
ถั่วหุ้ง
โอ้เขาแปลว่าคงมาตำตำรถไอ้คนนี้
บ่กินน้ำแต่
วันนี้จะมาอ่างกู
จะได้กินไม่ทันหรอก
นี่ก็จะมาตำกินอ่างกูจีวัน
อืม
ยิ้มหรอ โอ้ยน้ำตัวเย็นให้กัน
เอาหน่วยมาปล่อยแปะคนหรอก
นกพักในต้นเนี่ยมึงเกินเอาไห้เนี่ยมีกับเพื่อนด้วยซ้ำนี่เนาะคนอยากได้น้อยต่ำ
พอดีค่ะถ้าตำกินรส
เมื่อกี้น้ำติ่ง
เรื่องงานงานว่าบีบให้ว่าออก
อะไรอยู่ อันนี้เป็นยังเนี่ยเขาจะเยี่ยม
โอ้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 ตำยาย
เยี่ยมนี่ค่ะเพิ่น โอ้สุดยอด
ออกที่สิโลนดีแต่เนาะเลยเนาะ
ล้มอ่ะ ล้มเจ๊
อืม
เอามือนั่นนั่นแบบยมบอกให้อ้ายไปขายแม่แตนถ้าเขาเห็นนั่น เมียรู้เราแบบแต่ว่าขายเขาพักเรียน
มันแซ่บ
ผู้ใดก็อยากได้เนาะ
เออมันบ่แหล่เนาะ
ตำแล้วมันขาวจันพาน
เจ้าอื่นมันสิแหล่ หุ้งเพิ่มแม่
ไม่สำเร็จเลยก็คือมัน
สุดแล้วเนี่ย
เมื่อมาขอ สามไม่ลอย
ทำไม่ร่อยไหน
เนี่ยมันไอ้ขายเห็นตลาดนั้นสามไม่ลอย
ได้ขายบ่
จ้าหักแม่แตน
เนี่ยบอกคุ้มก็บอกคุ้ม
หักหลายอยู่จ้า แม่แตนก็ให้ยายนางเบิ่งบ้านทางพี่ให้
ไอ้ไอ้
ดูแลบ้านอยู่ทำสูงให้
ขายเมื่อสามสิบก้อนมันเหมือนก้อน มาร้อยสามร้อย
จ้าพ่อบอยจะพาไปกรุงเทพ
สามร้อยสามร้อยร้อย เข่งนึงแม่แตนหมดแม่
บุย
เรื่องจะสิมีกล้วยอยู่หันเคี้ยนึง
อ้าวเค้กไม่ได้กินเค้กหน่อยมื้อนี้
เขาอิ่มอยู่เขาอิ่มเขาอิ่มอยู่
ขนมนี่ไป
กินอะไรแตน
ขนมนี่ไปให้ยายกิน
เขาอิ่มอยู่
เอาเอาเอานี่กับข้าว
เจ้าเมียบ่นี่ เราโตแล้วเป็นเมียเมียบ่
เมื่อยบอกว่าฟังอยู่เนี่ย เห็นโตว่าเรียนน้องเรียนน้ำเห็นบ่
ใครอยู่ดอกมีหูแล้ว
มาอยู่ต้องเรียนก่อน
เขาเหนียวสิผมมัน
เรียนอยู่แล้วตัว
อันแซ่บกินมะม่วง เฮ็ดอร่อยแล้วเราบัดนี้เฮ็ดปากสี่เหลี่ยมเราบัดนี้เราใส่ข้าว
หวานหัวนะ
ไม่ใกล้เอามาให้
ทำนี่ล่ะพอดี
ร้านเขาเจ้ามา
เอาผู้ใด
ทั้งปิ้งไก่
เอาคน
ไก่ย่างทั้ง ขนมสั้น
เอาคนหน้าบ้านเขาเนาะ
ได้กินกันเมื่อได้บุญได้ศีลได้กินได้ทานแม่ไก่ก็ได้บุญได้หลาย
กินอิ่มหมดสุคน
คนได้ไป
ขนมแม่ไก่ แม่ไก่เอามาได้กินหมดสุคน
แล้ว
การเขาปั่นกันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ไปใส่เมื่อพันสองไว้แบบซ้ำไปนี่แหละ
มีสิบโอ้มีหาใส่สิบ
ขนาดนี้กระเป๋า เงินที่สามยัง
เรียนอุ่นที่ อ๋อแต่ลืม
พูดจังนึงมาสิไปตลาด อุ่นอีกร้านนี้กระเป๋า
อุ่นเงินล่ะ
ว่าสิไปอันอัน
ตรงนั้นแนง
ลงมาแน่แม่
เอื้อนเขาจังไปไหม
เขาก็ว่าไปโลดเขาก็ว่า
รักกันไปเลย
บอมเจ้าก่อน
เขาไปวะ
เอื้อนต้องไปไหมไหม
เขาไปเขาไปหาของไปกินเทศนะ
อืม
หาของหาของปลา
อันนี้ยัง
เขาต้องไปก้อนเด็กน้อยนอนไปเนาะ
โอ้ไปตลาดกลางดงนี่บอก
เออ
ไป
ไปยังไงเด้อ
เออ ไปน้ำกันนะ
บ่บ่เคยไปก็อยากไป
เขาต้องไปย้ำมือเช้า
ไปเช้าบ่
บอก็เจ้าเช้า
แม่น
ก็กิน
ก็ประมาณ
เอาไปหาไปเด้อ
สิบโมงสิบเอ็ดโมง แต่บอกพวกร้านนั้นแซ่บแต่แต่มั่วไปยังไงมั่วไปกินเห็ดมั่วก็ของความนี้
คน
แต่ว่าเราไปกินอยู่ร้านนี้
สองล้านมันติ
นะ
เจ็บ รู้แล้วไม่ร้องนะลูกเอ
เฮาอยู่เนี่ยน่ะลงแล้วเนี้ยกระได
อ เก่งเก่งเก่ง
เบิ่งเฮาตลอดเด้น่ะ <laughs> ลูก
พอแล้ววันนี้พี่โต้ไม่ต้องพาน้องวิ่ง
ใครอ้วกจ้า
แม่แตนตำบักหุ่งจ้าตำบักหุ่งให้กิน
บอ ลมคูบไปละ
อันนี้แต่มาหุ้งกินแดง กินข้าวเที่ยง
ทมเนื้อขยะเราถีบสุดออก
เที่ยงไม่ใช่แตนแม่นไว้ กินข้าวง่ายไม่ใช่แตนแม่นเที่ยง
ฟังหรอกเรียนที่เรา
จ้าตำบักหุ่ง
มากันกินข้าวว่าหันเนี่ยเนาะกันไปเนาะ
เลือกไปเนาะ
อันนี้เลยเรากินน้อยเราได้อยากเร็ว
คืนนี่แซ่บเลยแต่หูมาก
เนาะ
ถ้ามีแล้วเบิดมือเลย
มันหลายคนซื้อดิตัน
เอาร้านไปดิ โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายแตนไปเก็บบักกอกกันเด้อบัดนี้อยู่หน้าบ้านพุ่น เก็บบักกอกมาใส่บักฮุงเฮิมก่อน ตำใส่ปูดองแซ่บๆสวัสดีนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาเล่ด้วยนะคะตาเล่ใจเกินแสนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ล่ะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรนะลูก ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยถ้าไม่ดี
พี่ไฟลม
ควายล้มอะไรล่ะลูก
ไปยืนห้ามพี่ไฟหน่อย
อ๋อไปหาพี่พลอยหน่อยพี่พลอยทำอะไรจ๊ะ
เจ็บ
เจ็บตรงไหนลูก
เจ็บเจ็บตรงนู้นไหนมันลื่น
อืมพี่พลอย
โอ้มันดื้นอ๋อ ล้มอย่างนี้อ๋อพี่พลอยล้มอย่างนี้
ใครมา
อ๋อล้มอย่างนี้โอ้ขอ โอ้เจ็บไหมเจ็บไหมพี่โอโต้เป่าให้น้องหน่อยพี่โอโต้เป่าให้น้องหน่อยเป่า
เองเหรอ
เป็นเองค่ะ เป็นเองนั่นแหละ เป็นเองพี่โอโต้ต้องเป่าให้น้องหน่อยว่าง
เออไม่ได้ว่าพี่โตเฮ็ดดอก
เออ โอ้โหหายเลยหายแล้ว ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
พี่บาจีหนู
อ๋อพี่พลอยตีหนูทำไมจ๊ะ
ตีแรงแรงจี
ตีแรงๆทำไมตีน้องทำไมล่ะลูก
ตัวแต่ตัวตัวใจ
ไปแล้วไปแล้วยายกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยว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  โอ้ลบลบลบ เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ย ระวังมันร้อนลูกมันร้อน